เคยอยากหนีไปไหมครับ ไปที่ไกลๆ ไปในที่ที่ไม่รู้จัก ไกลจากผู้คน ไกลจากทุกสิ่งทุกอย่าง หนีจากความเศร้า ความไม่แน่นอน ความรัก ความกังวล หนีไปที่ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่ที่นี่ คิดว่าทุกๆคนก็คงมีอารมณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเองเหมือนกันนะครับ วันคืนที่ยาวนาน ปัญหาที่มองไปทางไหนก็ไม่เห็นจะมีทางออกเลย คืนที่ไฟที่เคยสว่างกลับมืดลง โดยไม่มีเหตุผล จะก้าวไปทางไหนก็มีแต่คำถาม นานวันเข้าก็หมดเรี่ยวแรงที่จะก้าวไปข้างหน้า นานแค่ไหนแล้วครับที่เราใช้ชีวิตเดินทางมาแบบนี้ เคยมีบางครั้งก็นึกคิดกับตัวเองใช่ไหมครับว่า เรามาถูกทางหรือเปล่าวะ นี่คือทางที่ถูกต้องใช่ไหมเนี่ย หรือนี่จะเป็นทางที่ไม่ถูกต้อง เราควรจะเลี้ยวซ้ายตอนนั้นหรือเปล่านะ ตอนอายุสิบแปด ฉันน่าจะไปทางนี้ซะมากกว่า หรือว่าเราลองวิ่งแบบสุดแรงเกิดไปในทิศทางตรงข้ามมันจะดีไหม ลองหนีดูดีไหมวะ แล้วเราจะเจอทางที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า ตอนนี้คุณกำลังฟังลอง La Bye Podcast วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง มาลองระบายให้เราฟังหน่อยนะครับ วันนี้นะครับอยากจะชวนทุกคนที่กำลังเหนื่อยกับทางที่ตัวเองเดินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน ความรัก การงาน หรือว่าอะไรก็ได้ที่ตัวเองทำอยู่นะครับ คุยเรื่องการหนีกัน หลายๆครั้งหากเราเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่ากำลังมีปัญหาที่เผชิญอยู่นะครับ วิธีการแก้ไขของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ลองหาวิธีแก้ไขมันกันเถอะ คราวหน้าเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ซะแล้ว ปรับตัวให้เข้ากับเขาก็ได้นี่นะ ถ้าเราไม่ทำเขาจะต้องเดินจากไปจากเราแน่ๆ แปลกดีใช่ไหมครับ ไม่ว่าเราจะ list มาอีกกี่ร้อยกี่พันข้อนะครับ ไม่มี choice ของการหลบหนีอยู่ในนั้นเลย ไม่ไหวแล้วว่ะ ลองหนีไปเลยดีกว่า มันดูเป็นคำพูดที่ไม่รับผิดชอบดีใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองดีๆแล้วการหลบหนีในหลายๆความหมายนะครับ อาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ของเราณตอนนั้นก็ได้ การหนีไม่ใช่การยอมแพ้นะครับ แต่แค่ให้เวลาตัวเองให้โอกาสในการทบทวนแผนที่ที่เราจะไปเฉย พอพูดถึงการหนีนะครับ เราจะนึกถึงการหนีปัญหาใช่ไหมครับ ทำไมไม่พยายามให้ดีกว่านี้ล่ะ สู้ต่ออีกนิดนึงสิ เดี๋ยวมันก็มีทางออกของมันแหละ แน่นอนครับ คนที่พูดอะไรทำนองนี้ออกมานะครับ มักจะไม่ได้เป็นเจ้าของปัญหาอยู่แล้วนะครับ เขาก็ไม่ใช่ตัวเราซะหน่อย เราจะมีทางเข้าใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไง การหนีสำหรับผมนะครับ มันคือการให้โอกาสตัวเองในการทบทวนสิ่งต่างๆนะครับ เช่นการตัดสินใจว่า เราจะเดินไปข้างหน้าดีไหมนะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์การงาน หรือว่าเราจะวิ่งอย่างสุดแรงเกิดไปในทิศทางตรงข้ามดีกว่าผมเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Why Cafe นะครับ เป็นหนังสือที่ดังมาก แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็คงเคยอ่านเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมี จี พี เอส ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วนะครับ ซึ่ง จี พี เอส ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีหน้าที่ในการพาเราไปตามที่ที่เราอยากจะไปนะครับ แล้วก็เหมาะสมสำหรับเรา โดยเงื่อนไขของการใช้ จี พี เอส ตัวนี้ก็คือให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะครับ ฟังเสียงความคิดตัวเองให้ดียกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเป้าหมายหรือสิ่งที่เราอยากได้ก็คือการเป็นคนที่มีเงินเยอะๆนะครับ เราก็จะพาตัวเองไปทำงานเก็บเงินให้ได้ตามที่คิดถูกไหมครับ แต่ว่านานวันเข้าสิ่งที่เราอยากได้อาจจะไม่ใช่เงินแล้วก็ได้ ในวันที่เรามีเงินมากพอ สิ่งที่เราอยากได้ ก็คงไม่ใช่เงินอีกต่อไป อยากทำงานอย่างอื่นจังเลย อยากมีความสุขในงานที่ทำจัง หากเราไปตาม จี พี เอส ของเรานะครับ เราอาจจะไปโผล่ในที่ทำงานใหม่ที่เราอยากจะทำก็ได้ ชีวิตเรานะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายที่ตายตัวมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหมครับ ไม่ได้มีใครกำหนด แล้วก็ไม่ได้มีใครบอกซะหน่อยว่าเราจะต้องเป็นอะไร หรือว่าทำอะไร แต่ละคนมีเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันนะครับ มีที่ที่อยากจะไปไม่เหมือนกัน แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปตามจังหวะชีวิต แล้วก็สิ่งที่เราคิดณตอนนั้นด้วย เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมมีโอกาสได้เปิดไฟล์เรียงความสมัยเรียนอยู่มหาลัยนะครับ ซึ่งนานมากละ หัวข้อคือให้พูดถึงตัวเองในอนาคต สิบ ปีนะครับ ว่าเราจะเป็นอะไรหรือว่าทำอะไรอยู่นะครับ ซึ่งผมเองนะครับ ก็ได้เขียนสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น และก็ที่ที่อยากจะไปนะครับ ผมอยากเป็นนักร้องศิลปิน ได้มีโอกาสร้องเพลงบนเวที ได้ทำอัลบั้มเป็นของตัวเอง ซึ่งมันเป็นการวาดจินตนาการที่เต็มไปด้วยความฝันที่โคตรสนุกเลยครับ สนุกมากๆนะตอนนั้น แล้วผมก็มามองที่ตัวเองในกระจกตอนนี้ อ๋อ เรามาถึงแล้วนี่นะ ที่ที่เราอยากจะมาตั้งแต่แรก แต่ทำไมตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราหลงทางเลยวะ แล้ว จี พี เอส ของผมนะครับ ก็ได้เริ่มทำงานอีกครั้งนึงครับ เป้าหมายที่ผมอยากจะไปนะครับ เมื่อตอนเขียนเรียงความฉบับนั้นนะครับ มันไม่เหมือนกับตอนนี้ละ ผมไม่ได้อยากทำอาชีพที่ทำอยู่นะครับ อยากจะพาตัวเองไปในที่ที่ไกลกว่าเดิมนะครับ คิดได้แบบนั้นผมก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าเล็กๆ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เดินไปตามทางที่ จี พี เอส ในตัวผมบอกอีกครั้งนะครับ ถ้าทุกวันนี้ทุกคนตัดสินใจแบบผมแล้วนะครับ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ ที่เราอาจจะกลัวว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมาถูกทางไหม แต่ว่าผมมั่นใจเสมอนะครับ ว่ามันเป็นการหนีที่ดีอย่างแน่นอน แต่ผมก็ไม่เคยคิดนะครับว่าการที่เราจะวิ่งหนีไปทิศทางตรงข้ามนะครับ มันจะเป็น ช้อยส์ ที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ มันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนนะครับ เป็นกังวลแล้วก็กลัวมากกว่าเดิมด้วย แต่การหนีไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเสมอไปซะหน่อย มันอาจจะหมายถึงการหันหลังหนีให้กับทางที่เราเดินอยู่ชั่วคราวก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไฟแรงหรือว่ามี passion ในการทำสิ่งต่างๆแค่ไหนนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะต้องมีวันที่เราแบบโคตรเหนื่อยแล้วว่ะ เจอกับปัญหาที่เราไม่สามารถจะรับมือได้นะ โมเมนต์นั้นนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะอยากทิ้งสิ่งที่เราจะทำอยู่ซะหน่อย อยากทำมันต่อเว้ย แต่ว่าวันนี้มันแค่หมดแรง เพราะฉะนั้นเราลองหนีมาพักดูดีไหมครับ ซึ่งผมก็ได้ไปเรียนรู้คอนเซปต์หนึ่งนะครับ มันเรียกว่า one space one use นะครับ ก็คือเราควรที่จะมีที่ที่เอาไว้ทำสักอย่างหนึ่งแค่อย่างเดียวนะครับ เช่นโซฟาเราอาจจะเอาไว้อ่านหนังสือนะครับ เตียงเอาไว้นอน ครัวไว้ทำอาหาร ผมก็เลยนึกถึงคอนเซปต์ของโต๊ะทำงานครับ หากเราคิดว่าเราเบื่องานที่เราทำอยู่ หรือว่าสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนะครับ เราอยากลองพักดู ลองหาโต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งเข้ามาไว้ในบ้านดูดีไหมครับ ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนก็ได้ โต๊ะที่ว่าเนี่ยไม่ได้หมายถึงโต๊ะจริงๆนะครับ แต่หมายถึง ฮ็อบบี้ หรือว่ากิจกรรมอื่นนะครับ ที่เราเอาไว้พัก กายพักใจนะครับ ก่อนที่เราจะพร้อมกลับไปทำสิ่งที่เรารักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยไม่อยากจะเป็นนักร้องนะครับ เบื่อกับการเขียนเพลงมากๆ เพราะว่ามันเครียดแล้วก็กดดันสุดๆนะครับ เวลาที่เราจะต้องออกไปอยู่หน้าเวที แล้วก็มีคนมากมายนะครับ คาดหวัง การ perform ของเราอยู่นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะหาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ ก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับ เหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้ การเขียนเพลงนะครับ แล้วก็การทำ podcast เหมือนที่ทุกคนกำลังฟังอยู่นะครับ ทุกครั้งที่อยากจะหนีจากอาชีพหลักนะครับ ผมก็จะพับทุกอย่างเก็บไว้นะครับ เหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้เลย แล้วก็ไปโต๊ะที่ทำวิดีโอ หรือว่าถ้าเบื่อการทำวิดีโอแล้ว เราก็ไปหาโต๊ะที่ทำการเขียนตัวอักษรแทนได้นะครับ เขียนหนังสือ หรือว่าบางวันผมรู้สึกว่าอยากใช้เสียงเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยากจะร้องเพลงซะหน่อย ผมก็มาเล่าเรื่องให้ทุกคนฟังแบบนี้นะครับ และก็ไม่น่าเชื่อนะครับ พอกลับไปทำอาชีพหลักอีกครั้งนึงนะครับ ในการร้องเพลงหรือว่าการเป็นศิลปินเนี่ย ทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราสนุกนะครับ เวลาหมด passion นะครับ เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะมีอีกโต๊ะหนึ่งให้เราไปพักผ่อนกายเสมอนะครับ พูดถึงการหนีอีกอย่างนึงที่คลาสสิกแล้วนะครับ เราจะนึกถึงการหนีรักถูกไหมครับ หากรักไม่เป็นแบบที่หวังเราจะไปที่ไหนดี แน่นอนนะครับว่าทะเลจะเป็น choice ต้นๆนะครับ ที่ทุกคนเลือกไป heal หรือว่ารักษาใจของตัวเองนั่นเอง ทำไมเราถึงชอบหนีไปทะเลกันนะ ผมก็เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ สมัยมัธยมที่อกหักนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ แต่มันได้ผลมากๆเลยนะครับ ผมก็หนีไปทะเลนะครับ อาจจะเพราะสิ่งที่เรียกว่าการ disconnect หรือเปล่านะครับ การตัดขาดจากบางสิ่งแค่ชั่วคราวนะครับ ครั้งสุดท้ายที่หนีไปนั่งเล่นเฉยๆที่ริมทะเลโดยไม่พกโทรศัพท์ไปคือเมื่อไหร่กันครับ คงนานมากเลยใช่ไหมครับ เรากลัวการพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งไปนะครับ ข้อความที่เขาจะพิมพ์มาหาเรา โทรศัพท์ที่เราอาจจะแบบไม่ได้รับ หรือว่าข้อความที่คนสำคัญพิมพ์มาแล้วเราไม่ได้ตอบนะครับ ลองตัดขาดจากมันดูนะครับ แล้วใช้โมเมนต์นั้นนะครับ ลองฟังเสียงที่อยู่รอบกายให้มากขึ้นนะครับ แล้วเราจะได้ยินเสียงที่ไม่เคยได้ยินมานานมากแล้วนะครับ เสียงหัวใจเราเต้นเป็นจังหวะแบบไหน เสียงคลื่นที่ซัดกระแทกชายหาดเบาๆ น้ำทะเลที่ค่อยๆสัมผัสเท้าทั้งสองของเรา เหมือนท่วงทำนองที่ค่อยๆปลอบเราว่าเรื่องราวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ อย่างน้อยเพียงไม่กี่นาทีที่เธออยู่ที่นี่ ฉันจะเป็นเบาะนิ่มๆ เป็นเก้าอี้ให้เธอได้พัก ลืมทุกปัญหาที่เข้ามา ความสัมพันธ์ที่โคตรยากและก็ซับซ้อนเกินกว่าเราจะทำความเข้าใจได้ ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องเข้าใจมันหมดก็ได้ หลับตาแล้วก็ให้สายลมที่เป็นเพื่อนของเราได้ร้องเพลงให้เธอฟัง แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน เสน่ห์ของการหลบหนีจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าใครบางคนนะครับ มันก็คือการที่เราไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องราวแบบนั้นแค่ชั่วขณะเท่านั้น เหมือนกับโทรศัพท์นะครับ ที่เราเปิดโหมด Do not disturb ไม่ว่าการหนีของทุกคนอาจจะหมายถึงการวิ่งอย่างสุดแรงเกิดไปทิศทางตรงข้ามที่ไม่ใช่ทางที่เราเดินอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นการหนีโดยการหันหลังให้สิ่งที่เราชอบณชั่วขณะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการหลบหนีครั้งนี้นะครับ